อ้าวเรื่องของคุณยายวัย แปดสิบหก ปี ที่ทีมงานสายไหมต้องรอด เขาไปช่วยทำไมต้องไปช่วยเพราะคุณยายถูกทำร้ายร่างกายนะคะคุณผู้ชมทางเพจเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือหลังจากที่เนี่ยค่ะเขาจ้างแม่บ้านมาช่วยดูแลคุณยายแต่กลายเป็นว่าดูแลยังไงคุณยายถึงมีริมฝีปากเนี่ยบวมเป่งมีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายเต็มไปหมดนะคะคือนอกจากร่องรอยตามร่างกายที่เป็นหลักฐานสำคัญแล้วก็นี่แหละวงจรปิดที่อยู่ในบ้านซึ่งตัวของแม่บ้านเองก็ยอมรับนะคะว่าทำแบบนี้ทุบตีคุณยายในช่วงสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
สามสิบ กว่าครั้งโอ้โหภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านค่ะที่ผู้ร้องเรียนเขาเอามาเป็นหลักฐานบางส่วนให้กับตำรวจสน.มีนบุรีนะคะเจ้าของบ้านติดเอาไว้เพื่อจะดูความเคลื่อนไหวแล้วก็ดูอาการป่วยของคุณยายคุณยาย แปดสิบหก ปีแล้วแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะดูแลตัวเองไม่ได้ครอบครัวจ้างแม่บ้านมาดูแลในช่วงที่คนในครอบครัวเนี่ยออกไปทำงานนอกบ้านกันทีมสายไหมต้องรอดก็เลยเข้ามานะคะมาช่วยเหลือเอาแอมบูเลนซ์เนี่ยเข้ามารับคุณยายไปค่ะจากภาพนะคุณผู้ชมคะคุณยายช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยทีมงานต้องคอยอุ้มนะคะเนี่ยคอยประคองคอยอุ้มคุณยายขึ้นมาจากเตียงแล้วก็พาไปให้ทีมงานพาไปแจ้งความที่สน.มีนบุรี
ทางด้านของพี่มานพนะคะ อายุ ห้าสิบหกปีค่ะเป็นลูกเขยของคุณยายเล่าให้ฟังนะคะหลังจากที่แม่บ้านคนเก่า
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับกับผม กับครอบครัว นะครับ เพราะ เคยเห็นข่าวแหละแต่ไม่คิดว่า
ลาออกไปวันที่สิบมิถุนายนเนี่ยนะคะ
จะเกิดกับคนใกล้ชิด
เขาก็เลยโพสต์หาคนที่มาดูแลคุณยายใหม่ใน
นะครับก็เสียใจมากเลย
อืม
Facebook เนี่ยนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็พยายามเลือกคนที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
คุณ
สามารถเดินทางไปกลับได้
คุณคุณยายชอบไม่มีความรู้สึกนะครับถ้าถาม
แต่ก็ยังหาคนไม่ได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกแม่บ้านคนนี้มา
มาแจ้ง
แต่ว่าแม่บ้านคนนี้นะคะ
ก็ก็เลยต้องต้องต้องเอาเรื่อง
บ้านอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เขาก็เลยบอกว่าขอมาอยู่ที่บ้านด้วยเลยนะคะ
อธิบาย
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยมาแล้ว
อืม
สิบถึงยี่สิบ เคสนะ
อ้อ
เออทางด้านของพี่มานพบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะคะ
ถูกต้อง
ก็อึดอัด เพราะว่าเป็นคนนอก แต่สุดท้ายค่ะ ก็รับเข้ามาดูแลคุณแม่นะคะ หมายถึงเอ่อ
คุณยายอ๋อคือถ้าไปกลับเนี่ยก็เหมือนปกติโอเคแต่ว่าคราวนี้คือเข้ามา
คุณคุณยายเนี่ยแหละค่ะ ให้มาอยู่กินเลย ใช่ค่ะ
อืม
ก็รับเข้ามาวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ให้ค่าจ้างวันละ ห้าร้อย ค่ะทำหน้าที่ป้อนข้าวแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สให้กับคุณแม่
ค่ะ
โดยในช่วงแรกเนี่ยนะคะ บอกว่าแม่บ้านคนนี้พูดจาดีนะ ช่วงแรกๆเนี่ยคุณแม่สดชื่นค่ะ
อืม หมายถึงตัวคุณยายนะคะก็สดชื่น่แจ่มใสดีแล้วพอผ่านไปสองสัปดาห์กลายเป็นว่าคุณยายดูเหมือนจะเริ่มซึมคือปกติท่านจะตอบโต้ได้นิดหน่อยอาจจะพยักหน้าผงกหัวขยับแขนได้แต่กลายเป็นว่าหลังๆมานี้ตั้งแต่แม่บ้านคนนี้มาคุณยายนอนซมอย่างเดียวเลยแล้วพอลูกชายกลับมาจากที่ทำงานก็เริ่มเห็นแล้วว่าคุณยายมีอาการปากแห้งอาจจะเป็นเพราะว่าแม่บ้านให้ท่านกินน้ำน้อยหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นยังไม่ถึงกับคิดอะไรมากนะคะแต่เริ่มเห็นความผิดปกติแล้วพอมาหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยแหละค่ะ
ใช อืม
ทางลูกชายกลับมาจากทำงาน คราวนี้ตกใจเลย ที่ปากของคุณยายมีรอยฟกช้ำ ที่สำคัญน่าตกใจมากที่ฟันหักไปหนึ่งซี่ พอถามนะคะ คุณยายบอกว่าฟันหัก แต่บอกไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำ เพราะตัวท่านเองอายุมากแล้วหลงหลงลืมลืมค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นวันที่สองกรกฎาคมคุณผู้ชม ทางด้านพี่มานพก็เลยตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดดูนะคะ ก็มาเจอภาพนี้ค่ะว่าแม่บ้านเนี่ยทำร้ายร่างกาย แล้วก็มีรอยช้ำที่ขาแล้วก็แขนด้วย เขาก็เรียกแม่บ้านมาถามเลยนะคะว่าทำร้ายใช่ไหมเห็นบอกว่าช่วงแรกเนี่ยนะคะ
อืม
ยังไม่ยอมรับค่ะ ก็เค้นถามไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่ห้ากรกฎาคมเนี่ยนะคะ แม่บ้านก็ยอมรับว่าทำร้ายจริง สาเหตุที่ทำร้ายเนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยนะคะ ดื้อ แล้วก็ยังท้าให้ตัวเองเนี่ยไปแจ้งความด้วยนะคะ ทางด้านคุณมานพบอกว่าโอ้โห คือพอรู้แบบนี้เห็นภาพนี้คุณผู้ชม
ยิ่งเขายอมรับด้วยนะ
เออเขาบอกน้ำตาเขาซึมเลยนะ
อืม
เคยเห็นข่าวแบบนี้มาเยอะแยะ
ค่ะ
ไม่คิดค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเองค่ะ
ค่ะ
ก็ ผมบอกตามตรงว่า ผมน้ำตาซึมเลยครับเพราะว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับกับผมกับครอบครัวนะครับเพราะเคยเห็นข่าวแหละแต่ไม่คิดว่าจะเกิดกับคนใกล้ชิด นะครับก็เสียใจมากเลยนะครับเสียใจจริง
นี่แหละค่ะ ทางด้านของสายไหมต้องรอดนะคะ บอกว่ากรณีนี้เนี่ยรีบส่งคนเข้ามาช่วยเหลือเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้ แม่บ้านคนนี้ออกจากบ้านหลังนี้ปุ๊บไปบ้านของคนอื่นอีกก็จะมีปัญหาอีกนะคะ
อืม อันตราย
ไปทำร้ายคนอื่นพฤติกรรมแบบนี้เขามองนะคะว่ามันเป็นภัยสังคมค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจพาครอบครัวของผู้เสียหาย
อืม
มาแจ้งความดำเนินคดีกับแม่บ้านรายนี้ล่ะค่ะ
ก็ต้องแบบนี้แหละนะคะ ทางด้านของตำรวจค่ะ พันตำรวจเอก ชนะวรศิลป์สุภนะสุพนารักษ์นะคะ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามท่านบอกว่าเบื้องต้น ส่งตัวคุณยายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว จะได้เอาใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดีค่ะ แล้วก็จะเรียกคนก่อเหตุก็คือแม่บ้านคนนี้แหละ มาสอบปากคำเพื่อพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปเบื้องต้นแน่นอนชัดเจนเข้าข่ายข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนาด้วย เพราะเจ้าตัวก็ยอมรับกับฝั่งลูกชายคุณยายแล้วว่าภายในสามอาทิตย์ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ คุณยายโดนไปสามสิบครั้งแล้วอะ
อืม เนี่ยแล้วคือถ้าใจใจเรามันไม่มีใจที่อยากจะดูแลคนแก่เนี่ย
อย่าทำเนาะ
ก็ไม่น่ารับงานใช่ไปหาอาชีพอย่างอื่นทำดีกว่านะคะ
อืม เธอบอกสิบยี่สิบ เคสแล้วด้วยไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ
อืม